ฟาดเลย
ป้อมก็ตีแรงเกิน
ฟาดเลย
ตีไม่ติดเลยเฮียกูเหลือจะเชื่อว่ะ จบแล้วตอนนี้ดวงไม่ดี
ไม่ ไม่ไม่เรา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 เก่งตอนไม่หกทั้งคู่ดิวเราเก่งตอนไม่หกทั้งคู่
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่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 
ไม่ไม่ไอฟิวไม่ได้เก่งตอนด้วยหกไอฟิวเก่งตอนที่ที่ตีไวครับ
ฟาดแม่ง
ใช่ครับ
เออตัวกระจอกเลยสู้จากกันนอนไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ปั่น
ตัวผมมันไม่มี skill อะไรที่สามารถฆ่าไอ้เฮียพวกเฮียนี่ได้เลยครับได้แค่ตีครับ
อุ้ยโอ้โห สั้นเป็นหีเลยสั้นเกินไอ้เหี้ยอิมเพล
อ่าโอ้ย
อะไรหีหีไม่หรอเฮีย
โอ้ย
รักมี damage ตี creep ไหมเนี่ย
ไม่โดนตกใจไว้ก่อน
ลองนะถ้าไม่ดี
กด
ว้าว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 
ระวังนะระวังซันสไตล์ระวังซันสไตล์
หลบ
เราตายไปแล้วเราตายไปแล้วเราตายไปแล้ว
คุณฟิวมาตัวนี้
ได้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 
ไม่ใช่ไม่มีกระดูก
มันโดนหนี
ออกรองเท้าแล้วเหรอวะอ๋อออกรองเท้าใหญ่แล้ว ว่าตามไม่ทันโอ้โหแดก
โอ้โหแม่งหกพอดีไอ้เหี้ย
คุณดิวคุณดิว
มันเจ็ดแล้วไม่ใช่หกแปดเลย
โอ้โหแม่งเวลหก โอ้โห แม่งค่ายฟุกเลเวลอัพไอ้สัตว์เอ้ยเหยียดแม่ง
เจ็บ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 
รอฮอยว่าบีดจับซูเพก
คุณคิวระวังคุณคิวระวัง เฮ้ยหอกชิบหายแล้วกู
ออก
โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างงี้
ละลายซันสไตล์มาจากไหนเนี่ยเฮีย
เย่ และ
โดนซันสไตล์อะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วยฟาลุก
ไม่ตามเหรอ
มันไม่ว่านมันไม่ว่าน
มีวอร์ด
โอ้เมื่อกี้
เฮียโดนซันสไตล์ละลายเลย
เมื่อกี้มิลล่าเจ็บมาก
ไม่หลบอ่ะ
ถึงมึงไม่โดนสตาร์มันก็ตายดิมันมันโดนหอกห้าวิ
เราเลยไปหลบทัน
<laughs>
โดนหอกห้าวิไอ้เหี้ย
อ๋อโดนหอกเข้าวีเหรอแต่ตายไปเสียขี้
ใช่
เอาเอาแบบแล้วไอ้
ไม่โดนแค่สองวิ
ความ จนจัด จนซ่า
มันชิวขึ้นมาแล้ว
รอรออยู่รออยู่รอจังหวะอยู่โอเค
วกหายนะ
รอด
เมื่อกี้ถ้ามันดึงคนเดียวผมจะเอาคนเดียวยัดกล่องเลย
แม่งสามตัวไอ้เหี้ย เดี๋ยวแม่งเยอะจังวะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
จากกันน้อยก็มาเหรอทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับข้างล่างสามตัวสี่ตัวหรือเปล่า
สี่สี่
มันหายหมดเลย
โดนฮุก
มันหายอ่ะ
อ่ะจริงปะเนี่ยเฮ้ยนะคุณคิว
เอออยู่นั่นหลัง
โอ้ยชิต โอ้
ตายซันสไตล์
โอ้ซันไต
อย่าแล้วเลนล่างเต็มเลยเหี้ย
วิงเกอร์อยู่ล่าง ล่างหมดเลยเอาตีมึงนะ
ล่างหมด
อ่ะ อ๋อ
โอ้
อ๋อ
ตาย
โอ้
ไม่รอด
โหไลชาโดอีก
พ่อมึงไอ้เหี้ยเราทำอะไรไม่ได้แล้วคุณคิวเราได้แต่เดี๋ยวมองไปสู่ฟ้าไกลตัวแก๊งแม่งเยอะเกินมาถึงว่าแม่งมาแก๊งเราเยอะเกิน แม่งมาอีกแล้วไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ การที่ไอ้นั่นมันเดินมาแบบนั้นข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีมิลาน่า
เออมีหวาดเลยนะ
เจ๋แล้ว โอ้โห
เดี๋ยว
สี่ตัวล่างสี่
เดี๋ยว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 
จักรน็อตอยู่หลัง
ล่างสี่มีเกี้ยว
โอ้ยหลบก่อนโอ้ยอย่าอย่าอย่ามันที่ขอร้องเลยขอร้อง
ไม่รู้ว่าทำไมว่าตานี้เคี้ยวกว่าตาที่แล้วอีก
เดี๋ยวห้าตัวฮัลโหล
ล่างห้าล่างห้าตัว
กูว่ากันแล้ว ปัญหามันอยู่ที่เด็กนะ
เฮ้ย
อยู่ที่กูโดนห้าตัวตลอดเลยเนี่ย ยังจะถามอยู่ปัญหาอยู่ที่อะไร
<laughs>
ห้าตัวเฮียโหล
ฝั่งนู้นมันแก๊กไม่หยุดอะ
เราเราต้องเราต้องเต็ม
แล้วแล้วเราเรา
ให้
แล้วเดินดู
เราไม่แก๊งกันบ้างเหรอ
โมมีดให้โมมีดตัน ให้ไม่มีดไป
เราเราเราไม่แก๊งกันบ้างเหรอ เฮ้ยบุชเชอร์เหรอเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เอาเฮียกูไม่มีสกิลแล้ว
เอาเออกูมีไอ้เหี้ยเอาดิ
อ่า
ไม่ไหวแล้วแบบมึงอ่ะหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
กูโดนตดตายเนี่ย
อืมอืมโอ้หอก สัตว์หลายรอบแล้วไอ้เหี้ยบุชเชอร์
เอ็น ที อาร์
เฮ้ยเดี๋ยวหอกโอชิตช่วยด้วยโอ้ตายนี่นะ
เฮ้ย วินวอล์กแล้วเอ้ยยัง
โอ้เออ
ไม่มีวาร์ปไหม
ไม่มีเหมือนกันไม่ได้เพิ่ง
สวยจัด
warp มา
เออ
warp เป็น cooldown อยู่จริง
เกิดกูก็เก่ง
ดีมันอัพ
เมื่อไหร่ carry กูจะเกิด
แล้วครับ เจนมึงก็ carry ไม่ใช่หรือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอาวะ
เอ้ยฟันไม่ถึง
เอาวะ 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 เออเอาแม่งดิงั้นนะมานามันหมดแล้ว ไม่ตาย
เอาไม่ได้กูไม่มี damage ขนาดนั้นเลย
มึงใครเนี่ย
โอเคกูตาย
ตายหากันหมดแล้วทีนี้
โอ้โหมันไถมันไถป่าโอ้โห
บ้าอ่ะ
คิดจะดักแบบอย่างนั้นเหรอไม่มีทาง
ชีจะได้แบบแต่มันมันทำลายต้นไม้หมดเลยโคตรเชี่ย ยังไง
กระโดดตีติดขี้กูสองรอบขี้แตกเลย
เฮ้ยโอ้โห
เออ
มีวอร์ด
ลาก่อนนี้
ฟุก skill หนามเอ้ยมันในนี่แล้วนี่หว่าเอ้ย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 เออไม่ตันไม่อะไรเลย
อ่ะ
<laughs> มันดึกแล้วเหรอ
กูเดินหนี
มันดึกแล้ว
อย่าอย่าไปทำอย่าไปทำ
<laughs> ดึกแล้วมันดึกแล้ว
อย่าไปทำอะไรกับเดเก้ดิ
มันดึกแล้วกูไม่เห็นมันใช้ skill เชี่ยอะไรเลย
กูหนามาเลยไม่เห็นมันกันอยู่เลย
มันดึกแล้วมันดึกแล้ว มันไม่เคยมาตัวเดียวเลย
อืม
เอาว่า
เอาเดี๋ย
นะครับ
เฮ้ย หวั่นไส้มานานแล้วไอ้เหี้ย
อยู่คนเดียวไม่มีอยู่จริงสำหรับทีมนั้น
มันหวานเหรอ
ใช่ใช่ใช่
กูเพิ่งกูเพิ่งดิดวอนไป ไม่ตายด้วย โอ้โหไม่ตายด้วยจะตาย
ไม่ได้ขยับ คอยตีอย่างแรง
มะนาวหมด
มานาหมดไหมนะพี่ชาย
ใครใครใครเขาไปใครจะคุกอยู่ตรงนั้นมันเนี่ย
เฮ้ย ไม่กดจัดทันด้วย
มีคนไปช่วยผมวะเนี่ย ไม่มี
ไม่ได้มะนาวหมด หยุดสโล มีเฟียสอง อายุ
พยาพยาให้
ตอนตีไม่เข้า
โอ้ my
โอ้ทางต่อไป
ชิต
โอ้
My god
ลงไปล่างแล้วนะบีดมาสเตอร์
ไม่ได้ครับ
ไพมอลบีดหรือเปล่า
เออ นี่ระวังหลังคิว
โอ้ยโอ้โหมีคนมาช่วยแล้วเพื่อนกูอยู่ไหนวันเนี่ย
อยู่ก็ก็ช่วยอยู่นะก็
เพื่อนมึงอยู่ในใจอะ
ก็ช่วยอยู่ข้างหลังอยู่นะ
อยู่ในใจ ผมเห็นคุณคิวปลาหอกมาอยู่ไกลสิทธิ์
อืม
คือคือผมคือคือผมเข้าไปช่วยใกล้มากไม่ได้เพราะผมโดนไดโนเสาร์อะไรกระทืบอยู่ข้างหลัง
อามี
แล้วเราสาวกระทืบผมแล้ว
อืม
ไอ้เหี้ยไม่อกี้บูชเชอร์เกือบตายสัตว์ เออทอยตัวยืนเป็นร่างดำไงฝั่งนู้นตีไม่เข้าเอาโดนแดกไปแล้วไอ้เหี้ย
ยืดที่อะไร นี่ไงยิงไม่เข้ายิงไม่เข้ายิงไม่เข้าไอ้เหี้ย
ไอ้ที่อะไรเนี่ย
ติดคนดูด
เรียบร้อย
หลายตายอะ
My god
มันช่วยไม่ทันเลย
<laughs> เป็นไงตัวยืน
ขยับไม่ได้
โดนในนั้นโดน อี เอ็ม พี ดูดไง ไอพิวเร็วดิมึงครอบยัง
เลยเลยก็จะครอบอยู่เมื่อกี้แม่ง หลบหลบหลบ ต้องครอบให้โดนอินวอล์กเกอร์ไม่งั้นแม่งพายุใส่บันไลเลย
โอ้โหจับทุ่มเลย
โอ้ย
อุ้ยสวย
สวย แต่ไม่โดนแต่ว่าไม่โดนดีบ็อกเกอร์
โอ้โอโอเค แอบมาสวนด้วยติไป
มันน่ากลัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยังมีเก็บอันติไว้กับกูอีกเลยนะ
ไม่มันไอมินิสแลช
ลอง
มันเอาติใส่กูละ
เออแล้วกูแล้วกูรู้แล้วว่าไอฟิลไม่มีอะไร
ไม่เป็นไร
แม่งให้มี บี เค บี แม่งโดนรู้แล้ว ลาก่อน
มีวีเคบีก็ไม่รอดโดนสวิตช์เบดเมื่อกี้
ฝั่งนู้นมันถึกเว้ยของมันนำเกิน
เริ่มนำแล้ว
ของมันนำเกินไปแล้ว ของมีมีเรามีไม่กี่ชิ้น
มีวอร์ดเลยดึงมา
ทอยเลิกบูชเชอร์ไม่ทัน
ไอ้พวกมึงกระตันมึงมึงจะอะไรมัน
โดนเวทไอ้ทอยโดนเด็กแล้วสงสัยจะดึกเกินโอ๊ยเฮียใครปลาเฮียอะไรมาเนี่ย
เรียบร้อย
ไม่ตัด อ๋อแม่งเอานิกสแลชกูอีกอะ
โอ้ย
คือกูกำลังรอว่าไอ้พวกมันจะฮุกหรือมันมันจะตันมันจะ มันจะอะไร
ไอ้พวกตัวเฮียพวกมันทำเฮียอะไรแล้วบ้างวะ
มันตันได้ไงมันเข้าไปตันได้กูเลยรอดูว่ามันจะตันหรือ
อ๋อตันได้ด้วย
คือตัวฟุกจริงๆมันมันเป็นตัวหลอย
อร่อย
เออ
มันควรจะได้กินแล้วนะ
มันไม่เคยอร่อยแต่ใส่ได้ดึกเกินไป
กูไปหลอยนะหลอยได้ครึ่งหลอดอย่างนี้เหี้ย
ตันตาตายอ้า
เพราะ
โอ้โหแรงเกิน
เลือดจะไม่ทันรีเลย
สันสัตว์ไหน ไม่มันแรงเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันไง
ไม่ไม่ไม่
แล้วไม่งทั้งลูกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ซันซันสไตล์จะแรงที่สุดตอนโดนเป้าหมายเดียวแต่เมื่อกี้มันซันสไตล์มาสองอัน
อืม ก็โดนแบบปองป้า
โอ้
ได้ยับกว่าตาไหนๆเลยวะ
เลือดมันเกิดเกินอ่ะ
ไม่เกิดได้ไงเลนล่างโดนเป็นขี้เลย
ทำไงได้อะกูเก่งอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ย
อุ้ย
อ้าวตัวดำมาดิกูนึกไปเลย
คือกูนอนไม่หลับจริงนะเนี่ย
กูนอนหลับแล้วไอ้เหี้ยมันตีสามจะตีสี่แล้ว
นอนนอน นอนหลับ นอนหลับลงเอ๊ะ
ไม่เป็นไรแต่กูเชื่อว่าไอ้ฟิวก็นอนไม่หลับเหมือนกู ว่ามันต้องชนะบ้างแหละไอ้เหี้ย
จริงผมก็ว่างั้น